กาสา ขมามิพันเต เนนวางดอกบัวไว้นะครับวางดอกบัวไว้เจ้าหน้าที่หยิบเลยครับหยิบเลย ใครที่ถือวางดอกบัวแล้วเชิญเข้าด้านในเลยครับอ้อมเสมานะครับ หยิบเลยครับหยิบเลยครับเสร็จแล้วอ้อมเสมานะลูกนะ เรื่องนี้ขอทางให้เนนนะครับให้หน้าเนนนะครับ
ออกเลยครับออกเลยโยมออกก่อน โยมออก
โยมออกตรงนี้เลยครับโยมออก
อ้าว พร้อมยังพร้อมยังตั้งใจตั้งจิตอธิษฐานนะ ทั้งคนจะบวชและโยมที่สนับสนุนให้บวช ดีทุกคนทุกฝ่ายนะโปรยให้ทั่วถึงหรือยังฝ่ายพิธีการ ของพระอาจารย์มีอยู่ถุงหนึ่งนิมนต์พระอาจารย์นิมนต์ด้วย เอาดูเข้าขาด้วยเร็วเข้า อย่าโยนไปแต่ทางโยมตัวเอง โอ้วันนี้มาร่วมกันรับโยมนะ มาร่วมกันรับโยม เอาโปรยเลยสนุกโปรยเลยโปรยเลย